สุขสมบูรณ์สินค้าใหม่จากเพจแม่หมอไอซ์กำไลหินมงคลสุขพิเศษ เลเซอร์องค์พระพิฆเนศปางเศรษฐี พระพิฆเนศลงชามขนาด สิบ เซน ดีไซน์สวยหรู พรีเมียม องค์พระพิฆเนศนะคะ เชื่อกันว่าเป็นเทพที่นำพาความสำเร็จ ความสุข ความสบายใจมาให้กับผู้ที่สวมใส่ ขจัดปัดเป่าทุกโศกโรคภัยให้กับผู้ที่ครอบครอง รวมไปถึงทำอะไรก็มีมงคลแก่ชีวิตค่ะ ด้านหลังของชามเลเซอร์นั่นก็คือสัญลักษณ์โอม สัญลักษณ์แห่งองค์มหาเทพ รวมพรอันได้แก่องค์พระศิวะ พระตรีมูรติและพระนารายณ์เป็นหนึ่งเดียว ซึ่งองค์พระพิฆเนศนั้นเป็นมหาเทพที่ได้รับพรแต่เพียงผู้เดียว ทำให้ผู้สวมใส่มีความสำเร็จ ความสุขกาย สบายใจ และขจัดปัญหาต่างๆได้ด้วยนะคะ ดีไซน์กำไลหินมาพร้อมกับหินเสริมดวง ซึ่งเป็นตัวแทนของเครื่องสักการะองค์พระพิฆเนศอันได้แก่หยกขาวและไหมทอง ซึ่งหยกขาวนั้นเป็นตัวแทนเปรียบเสมือนน้ำนม นำพาความสุขสมบูรณ์มั่งคั่ง มีกินมีใช้ไม่มีวันหมด แถมยังโชคดีในเรื่องของการเงินอีกด้วย ส่วนไหมทอง เชื่อกันว่าเป็นตัวแทนของน้ำอ้อย นำพลังความโชคดีในเรื่องของความร่ำรวยมาแก่ผู้สวมใส่ อีกทั้งยังทำให้ความรักที่มีหอมหวานชื่นใจด้วยนะคะ และสำหรับท่านที่มีศรัทธาต่อองค์พระพิฆเนศนะคะ สามารถเช่าบูชาได้ที่เพจแม่หมอไอยอยักษ์กาลันค่ะ เสริมสิริมงคลให้แก่ตัวท่านเองด้วยนะคะ แล้วเจอเจอกันได้ใหม่ค่ะ